สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีนำแฟนบันมวยนะครับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์คาดการณ์ก่อนการแข่งขันก่อนชั่งของศึกจ้าวมวยไทย ประจำวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับศึกจ้าวมวยไทยทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเริ่มแข่งขันกันในเวลาเที่ยงยี่สิบแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่องสามนะครับให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันในเวลาเที่ยงยี่สิบเช่นกันนะครับและนะครับแฟนมวยท่านใดที่เข้ามารับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ของศึกจ้าวมวยไทยรบกวนนะครับกดไลค์นะครับกดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามช่วงช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลและการจัดทำคลิปขอบคุณไว้ด้วยสวัสดีครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันระหว่างลูฟี่ตองพัทลุงเจอกันกับพลังทรัพย์ลานนาโฮมสเตย์ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เจ้าลูฟี่นะครับถือว่าเป็นนักมวยตัวปั้นของกลุ่มพลังใหม่เขานะครับอายุยี่สิบห้า สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมวยจังหวัดนครพนมซ้อมที่ค่ายมวยแจ็คกี้ยิมเป็นประเภทมวยเข่าในล็อกลัดตีเหนียวนะครับเปิดเกมเดินเตะเดินต่อย บูสู้นะครับบูสู้ตลอดแต่ว่าเป็นมวยที่ท่าทนอดทนไม่ค่อยดีนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่าสุดก็แพ้นกยกสีมุนสังคิมสวังเสือ ในศึกมวยไทยพลังใหม่สามสิบตุลาคมหกเจ็ดต่อยไว้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ส่วนพลังทรัพย์ลานนาโฮมสเตย์รุ่นน้องนะครับมวยพัทลุงซ้อมลานนาโฮมสเตย์ อายุสิบแปดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรงปั้มตีดี มีหมัดมีศอกเสริมเคยชนะมา ล่าสุดก็มาแพ้คะแนนให้กับซีวิโอต่อแย้มสวนในศึกมวยไทยพันธมิตรสิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ สำหรับมวยคู่นี้นะครับกระดูกยูโรฟี่ความสดอยู่พลังทรัพย์นะครับฟอร์มทั้งคู่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผู้ชนะผมก็ยังชอบไปที่พลังทรัพย์ลานาโฮมสเตย์นะครับยังฟอร์มมียังพอมีฟอร์มอยู่บ้างนะครับอาวุธหลากหลายกว่าน่าจะย้ำแค้นเอาชนะลูฟี่ตองพัทลุงไปได้อีกครั้งครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สองของการถ่ายทอดสดเจ้าวายุชอเกตวีนานะครับเจอกันกับเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทย คู่นี้ต่อยกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เป็นการรีแมตช์แก้มือกันอีกครั้งเหมือนเดิมนะครับเจ้าเจ้าวายุมวยจาก จังหวัดพัทจังหวัดพัทลุงซ้อมโรงเรียนกีฬากรุงเทพอายุยี่สิบสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องมีทุกลูกนะครับเตะขวาต่อยขวาแรงปั้มตีดีมีฮึดตลอดมีหมัดมีศอกสลับนะครับล่าสุดก็เพิ่งจะชนะเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยในศึกจ้าวมวยไทยเอาไว้เมื่อวันที่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับเจ้าเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทย คู่ปรับเก่านะครับเป็นมวยจากจังหวัดพังงาซ้อมอีเกิลมวยไทยอายุยี่สิบสองสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเป็นมวยขวานะครับประเภทเข่าในล็อกลัดตีเหนียวแข้งขวาแรงบูดูดันปลายแข็งแกร่ง มีหมัดมีศอกเสริมเช่นกันล่าสุดแพ้คะแนนเจ้าวายุชอเกตวินาเอาไว้ในศึกจ้าวมวยไทยสิบสี่ธันวาคมหกเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ สำหรับคู่นี้นะครับมาเจอกันอีกทีนะครับผมก็ยังมองว่าเจ้าวายุดีกว่านะครับ ผมก็ยังมองไปที่เจ้าวายุนะครับดีกว่านะครับอาวุธก็หลากหลายกว่านะครับอาวุธหลากหลายกว่าและก็ฟอร์มโดยรวมก็ดีกว่าถ้าเพชรธันวามาไม่ดีจริงนะครับโอกาสแก้มือได้นี้มีน้อยนะครับคู่นี้ผมชี้ชัดไปที่เจ้าวายุชอเกตเวนาจะย้ำแค้นชนะเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยไปได้อีกคำรบครับ และต่อกันที่คู่เอกประจำสัปดาห์นี้ของศึกจ้าวมวยไทยเป็นการเจอกันระหว่างประตักทรัพย์ซินบีมวยไทยกับคอปเตอร์สอสมหมายในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ประตักทรัพย์ เป็นชาวจังหวัดอุดรแต่ไปซ้อมที่ซินบีมวยไทยภูเก็ตอายุ ยี่สิบสองสูงหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงแม่นคมนะครับวงในมีขวางแทงมีปั้มตีมีหมัดมีศอกเสริมรวดเร็วอาวุธหลากหลายฟอร์มสดด้วยนะครับล่าสุดชนะน็อกยกสี่สิทธิชัยสอประสบโชคเอาไว้ในศึกจ้าวมวยไทยยี่สิบแปดธันวาคมหกเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยกสองพันมงคลสอมงคลการช่างในศึกจ้าวมวยไทย ส่วนคู่ชกคอปเตอร์สอสมหมายหรือว่า ที บี เอ็ม ยิมเดิมมวยกระบี่ซ้อมที่ซ้อมที่สอสมหมายอายุ ยี่สิบสามสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่รูปร่างโครงสร้างดีเป็นประเภทมวยเข่านะครับนอกมีเตะมีต่อยวงในปั้มตีแข็งแรงคีบแทงยัดไส้แรงนะครับแต่ก็เป็นมวยที่คางไม่ค่อยดีโดนไม่ค่อยได้ล่าสุดแพ้น็อกยกหนึ่งแบมมอสสอสลัดชีพในศึกวันลุมพินีแล้วก็แพ้น็อกยกสองแสนส่วนเอราวัณในศึกพิทักษ์ธรรม สำหรับคู่นี้นะครับผู้ชนะนะครับผมมองไปที่ประตักทรัพย์ซินบีมวยไทยอาวุธหลากหลายนะครับรูปร่างไปลองแต่อาวุธหลากหลายกว่าเหลี่ยมตัวดีกว่าหมัดศอกอันตรายด้วยน่าจะเป็นฝ่ายชนะคอปเตอร์สอสมหมายไปได้ครับ และก่อนจะไปว่ากันที่คู่สุดท้ายคู่ที่สี่ของศึกจ้าวมวยไทยนะครับขอฝากสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับผู้สนับสนุนของเรามวยพักยกสองสี่ครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามราคาในเวทีเปิดให้แฟนมวยลุ้นเชียร์กันทุกคู่นะครับเปิดทุกคู่เปิดทุกรายการเปิดทุกช่องที่มีมวย บริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยและก็ออกตัวได้ทุกยกต้องมวยพักยกสองสี่สนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ แอท พี วาย สองสี่ นะครับ แอท พี วาย สองสี่ มีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยกสองสี่ขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ไปปิดท้ายกันที่คู่สี่นะครับคู่สุดท้ายของศึกจ้าวมวยไทยประตักทองซินบีมวยไทยเจนกับแซมสันสิงห์วันลังทองคู่นี้ต่อยกันพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ประตักทองเนี่ยมวยตรังซ้อมซินบีมวยไทยอายุสิบแปดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเป็นมวยครบเครื่องนะครับมีนอกมีใดมีหมัดมีศอกฟอร์มดีนะครับล่าสุดชนะคะแนนโกโก้พดุงชัยมวยไทยเอาไว้ในศึกจ้าวมวยไทย ยี่สิบแปดธันวาคมหกเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ส่วนคู่ชกแซมสันสิงห์บลังทองนักมวยบุรีรัมย์อายุสิบแปดสูงหนึ่งร้อยหกสิบซ้อมที่ เอ เค ห้า พยัคฆ์มวยไทยเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงวงในกดวงในไล่แขนเด้งตีดีนะครับมีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดแพ้น็อกยกสามเลียงผาดาวเด่นมวยไทยในศึกมวยไทยพันธมิตร เก้า ธันวาคม หกเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ สำหรับคู่นี้นะครับกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกัน แต่ว่าประตักทองนะครับความหลากหลายอาวุธเหลี่ยมเชิงจะดีกว่า และก็มีหมัดมีศอกเสริม และที่สำคัญคือรูปร่างได้เปรียบนะครับผมมองดีกว่านะครับประตักทองซินบีมวยไทยครับจะปิดท้ายเอาชนะแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองไปได้ในคู่ที่สี่ของศึกจ้าวมวยไทยครับและสามตัวคัดสามตัวชอบศึกจ้าวมวยไทยนะครับสามตัวน่าเล่นประจำวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมมองไว้สามตัวดังนี้ครับ ตัวแรกชอบไปที่พลังทรัพย์ ลานาโฮมสเตย์นะครับฟอร์มโดยรวมดีกว่าเคยชนะมาน่าจะย้ำแค้นชนะลูฟี่ตองพัทลุง ตัวที่สองผมชอบไปที่ปตักซับซินบีมวยไทยนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีกว่าตัวเล็กกว่านะครับแต่หลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยนะครับ หลากหลายน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านของคอปเตอร์สอสมหมายและก็ตัวสุดท้ายชอบไปที่ปตักทอง ซินบีมวยไทยนะครับอาวุธหลากหลายกว่ารูปร่างได้เปรียบจะชนะแซมสันสิงห์บัลลังก์ทอง ขอบคุณทุกท่านสำหรับการเข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ และก็กดติดตามด้วยนะครับ